สวัสดีจ้า EP 3จั๊บจั๊บจั๊บเทยรีวิว by เทยบันเทิงจ้า วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บน้องแบงค์จ้า ที่ถนนนเรศวรข้างเรือนจำอุดรเด้อพี่น้องเด้อ ร้านก็ดั้งเดิมนะพี่น้องเนาะ เนี่ยเป็นจังใดพี่น้องเป็นจังใด เน้นๆจ้ะอันนี้ราคา 50 บาทจ้ะพิเศษไปเลยจ้ะ อ่ะ ต้องปรุงนิดนึงเนาะต้องปรุงนิดนึงเพื่อความนัวความเผ็ดความยั่วความอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะใส่เข้าไปพริกไทยเด้อนี่พริกไทยเด้อ อ่ะคนคนโคโลเคเลโคโลเคเลแด่พี่น้องอ่ะ โคเลเสร็จแล้วอ่ะซิมเบิง ได้ที่จ้ะอ่ะตอนแรกคือไข่จ้ะไข่ดีนะพี่น้องนะ อ่ะต่อมาหมูกรอบหมูกรอบดีนะพี่น้องนะ ต่อมาพี่น้องต่อมา เส้นเด้อเส้นเป็นเส้นใหญ่เด้อเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บเด้อพี่น้องก๋วยจั๊บน้ำข้นเด้อว่ามันก๋วยจั๊บอุบลเด้อว่ามันข้าวเปียกเด้อพี่น้อง เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้นเส้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้ออุแซ่บนัวที่หนึ่งเลยเด้อพี่น้องอ่ะกินอีก ความแซ่บนะพี่น้องนะความแซ่บ อ่ะเคี้ยวเข้าไปยุบหยับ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 อ่ะแซ่บกินอีกซดน้ำที่หนึ่งนะพี่น้องนะอ่ะอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะเด้อที่ช่องเทยบันเทิงจ้า